วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมให้สัมภาษณ์พิเศษในหัวข้อ ศูนย์ CHAMPS จุฬา โรงเรียนแพทย์แห่งแรกของไทย ที่สามารถคว้าการรับรองในระดับนานาชาติ เนื่องในโอกาสที่ศูนย์ CHAMPS ได้รับการรับรองมาตรฐานการดำเนินงานในระดับนานาชาติ จาก Society for Simulation in Healthcare ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมทั้งนำเยี่ยมชมศูนย์ CHAMPS ณ ชั้น สิบเอ็ด อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ศูนย์ CHAMPS เป็นการรวมกันระหว่างศูนย์ฝึกทักษะทางการแพทย์เสมือนจริง และศูนย์ฝึกกู้ชีพ และฝึกทักษะเสมือนจริง เปิดให้มีการฝึกทักษะพื้นฐานทั่วไป เช่นการผ่าตัดอวัยวะในช่องท้อง การผ่าตัดโรคตา โรคหัวใจ หรือสมอง ฝึกปฏิบัติกับหุ่นจำลอง ซึ่งสามารถทำได้หลายครั้งจนเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ พร้อมทั้งมีการนำเทคโนโลยีการเรียนการสอนแบบสามมิติ รวมถึงการใช้เทคโนโลยี Virtual Reality หรือ วี อาร์ มาช่วยเพิ่มความเสมือนจริง ในการฝึกฝนทักษะเพื่อให้ก้าวทันต่อการศึกษาในยุคอนาคตอีกด้วย ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ชิตพลเพ็ญสุภา รายงาน